ကဲ ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်သ့ၣ်တနံၤညါအံၤ လဲၤအိၣ်ဒီးတၢ်မိၢ်ဖိဆံးဂၤတဘျးကဒီး လဲၤကွၢ်ကၠူၣ်အီၤ လဲၤပှ့ၤန့ၢ်အီၤတၢ်ဖိတၢ်လံၤလၢ ခံမၢဃုပီၢ် ပှ့ၤတၢ်ခါဖးတညါလီၤ ခံမၢဃုပီၢ်တံၢ်တံၢ်ခိၣ်ဃီန့ၣ် လဲၤပှ့ၤန့ၢ်ဟုသး ဖဲဒ်သိးဒီးတၢ်ဂီၤမူလၢသုထံၣ်ဖဲ အပူၤကွံာ်ဖဲယဖိလီၤန့ၣ် ပှ့ၤန့ၢ်ဟုသးသၢတဲဖိ ပှ့ၤန့ၢ်အဖိဖဲဖၢခံဘိၣ် တၢ်နုၢ်ထံကမူၣ်တဖၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်ယဲၢ်ဘိၣ်လၢတၢ်ကိးပူၤ ဒီးမၤမးဒီးတၢ်အီၣ်တၢ်အီဂုၤဂၤသ့ၣ်တဖၣ်တနီၤ ခဲလၢာ်ခံမၢဃုပီၢ် အဝဲ ယကွၢ်တၢ်အိၣ်မူန့ၣ်ဒုး ပှၤဘၣ်ဒီးကကွံလဲၤပျးထီသးယါန့ၣ်ကတၢၢ်တၢၢ်လီၤ. တၢ်န့ၢ်ဝဲတဂၤတၢ်စံးတပံးဘၣ်နၤဧၢ. စးထီၣ်လဲၤဒီးလံ ဘၣ်လဲၤထီၣ်လၢကစၢၢ်ကျဲဒီး ကျဲတဘိအံၤတ့ၢ်ဂ့ၤဝၣ်ဂ့ၤမးနီၢ်လါကလါ ပှၤလၢမၤဃုာ်ဘၣ်ကျဲတဘိအံၤ အဃိသတးဒီးသ့ၣ်ဝၣ်အိၣ်ဒီနံၣ်ဒီစူၤဒီယီၤလီၤ လါတံၢ်ကလါ ကဲ ဟဲတုၤလံ ဟဲတုၤလံ ဟဲတုၤတဘျီကဒီးလံ လၢတၢ်မုၣ်ပှၢ်တဂၤဒီး ပှၤယမ့ၢ်တၢ်လိၣ်လီၤဂာ်နၤ မ့ၢ်ဂုာ်လီၤပူၤထီၣ်ခံက့ၤဧါ အဲၣ်ဝဲပှၤဖျါလဲၣ် မၤယဝဲတၢ်လိၣ်လဲၣ်နီၤ တုၤဖဲတၢ်လိၣ်လီၤနီၤ ကၠီလီၤဘူးလံ ထံၣ်လီၤသ့ဧါန့ၣ်န့ၣ်ဒၣ် ပကလဲၤကွၢ်ကၠူၣ်အဂီၢ် လၢမုၣ်ပှၢ်ဖိတဂၤဒီး မၤတဘၣ်ဘၣ်မုၣ်ပှၢ်ဖိဧၢ တၢ်အံၤ မၤဘီကံလီၤဘၣ်တဲ အဲ ဖိခွံယီၤထီၣ်လံ ဃၢယုၢ်လီၤလီၤတၢ်ခါန့ၣ် ဖိခွံယီၤထီၣ်လံ ခါဒုးဘၣ်ဒီးဘၣ်ယၤလီၤ Pampers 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 ฮะ หมดแล้วครับ เอ้ ယမါလၢယဖိဟဲဒီးယံ ယမါဒီးယဖိ ဘၣ်ယိၣ်ဝဲဒၣ်လၢအကဘီၣ် ယမါ ယမါ ဘၣ်ယိၣ်ဝဲဒၣ်လၢသးကဘီၣ်တဲဝဲဒၣ် ကဲ โตเป็นหนุ่มแล้ว เดี๋ยวพอเราตักเคลือไปเจลข้อรุ่นต่อ ตักเคลือเนี่ยเจลข้อรุ่นต่อ เฮ้ยเฮ้ยกับมาเลยจ้ะ มาไปเลยจอนี่นักกิเลนี่ประเด็นจอนี่ไอ้ มาไปจอนี่ จอนี่นักกิเลนักกิเลเล่นนี่เนี่ย นักกิเลเล่นนี่เนี่ย กี่ท่ากี่ท่า เพื่อบัชินเจลข้อบัชินหลบหลบตลอดนี่มาตับปลอบกับไปมาปิ้นเจ็บอ่ะ เก็บเฮตุลี เฮตุบลอลีผู้ผู้ผู้ มาเจลข้อต้องไปปะข้อแม่ยานี่ เอ๊ะอ่าฮะอ่า อืม ถ้าชิโน่น้องไม่บังหรอไม่รู้บิดเลย ชิโน่แบบว่าเฮ้ยอะไรที่ เออถ้ารู้เราไปก็ปวดเท้าเราคนเป็นเราที่คือ
ไม่เป็นไรไม่ห้ามนั่งนั่งข้างนอก
เอ้ให้จอน่าตาออตาออบุบิบุสัตตานุที แฮมเพิร์ส เลย อย่างนี้หรอ เฮ้ยนั่นตาหล่อแล้วปะไลให้หลอกดังอย่าคนมาแล้วกัน หล่อแล้ว หล่อแล้วไปให้บริจาคนี่ดังอย่าคนเลย มินตาเกเลยมาแล้วกันนี่
คือมาจากบริจาค
แกแกแกเอ๊ะตากูเชตีเราอยู่ไม่เตะเราตา แกดอกบุดอกเวนี่เพตุตบล็อกดอลี วิตาจูพอดมุนเดนมียาเลนกบอย่างนี้ยาบอยต้นนี่หรอปะ
นี่ที่นี่
นี่ชี้นี่ ปวนมีเพลงนั่นตินน่าเจวันชี้นี่เออเลยยาว่าเพอดก่อนบลอลีแต่ว่าญาเราเพตุกดอกเนาะเดออผมมุพูดไกอีลอยลอยคุยกันมาอาโอชูบะนาดีตดีเตียบอยากตุลยันแต่บ้านแล้วหมอกอลาเดียเราไม่อยากไอ้กอลาเดียก็ไม่เสียชี้เลย เวลาตบลอเลย
เวลาดู
ตลาดบลอกอลาเดียหรอเนาะเลยเลยเลยให้ปูเนาะ เมีย เออเจอตะเลขอละโนตาตอเลตากชุเลตากตีปัวเฮคือปัวคือว่ามาก็เล็กๆปวกเล็กไปยวันมาตาค่ะตากชุตาตีลูกคือตากอนุเตเนาะแต่นี่ยเขานี่เด้อให้จอเนี่ยตาตาบุบิบุสะเดซูเดมาม่าเด เนี่ยเดปาจีเดตันไข่คนงอคี เนาะเดมันได้หล่อเหลือละเดตันนุที เนาะเลพอดีพอตาคอยปืนนั่นแหละเดดูทานเตสูตรสองไม่อ่ะ อืมสูตรสองเอาไว้อากุมโอ้เยเบอร์มา โอ้เยเบอร์วิบลอนนี่เดตันไข่มาเนาะคีโบเนาะเพเปอร์สจะชมได้แล้วก็สู้บ้าไว้กันนี่เตะต่อเนาะอากูตาดอตะวันใหญ่คนนี้ผู้ผู้ผู้เนาะตะวันตะวันใหญ่เขาเยลมาเจอหรือเปล่าญาว่าเยให้มาเจอลีก็จ้าหรอตะวันใหญ่นี่เดี๋ยวพอลามาเจอด้านนี่เอาไว้ตะปะพลามีบ่าอ่าโอเลเวก็เวลาสมานาเนาะเลเทนเนสซี เลก็อเมริกาอากูตาดอนนี่เดี๋ยวไปจีบจีผู้บ้า ပပူတကဒီဒိုမာလာဝဒချခေါ်ဝဒတမချလေပွေဒါလခိမခုပေါ်နော်တာခါနေခိမခုပေါ်တော်တော်လပွန်နော်ဘာဘာရှိကနာတီနော်ကြပါအခုတာတော်နေတဲ့ပကြည့်ဘလချီဖို့ပနာလို့မာနော်လေမချဘာအဝဒဖိုဒိုမှုတကဤဒုဖို့ထဖို့ဒါတောက်တာနာခလူကြီးလောနော်တနိညာရဟကွေဒါတော့ယမတော့ယဖုန်ကိုလေးနေနေနေဒူဒူဒါမိုပပပဒူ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 ချက်တာခိပါပနေနေ
ไม่
လဲနေရတရာမှုနော်ဖာနော်ဝဲရကေဝတရာမှုဥဖေလောเออအခုတာတော်နေတဲ့တနိညာခေါနေဒီချုံမတာလေကဘာဟေဟိနချီနော်တမပါချနာကေတော့ရကတဲ့ချုပချင်လာချီတမနေတဲ့ဟိလနာရပေါ်လောအဝဲရပေါ်နေကပါနေလာလေတရာမှုလက်ခိဘလနေတဲ့နမေလေလဟိပူလေအိုမောမဒုဒလေဟိနေကလေလေနေနေနော်အဝဲဒါကိလောဝဲဒါနာချနေစနေနော်ကဲဒီချုံမတာပတဲပတဲလောဘဟိလောဟိလောလေနကြချူဘူးရပေါ်လောနော်အဝဲရပေါ်နေတဲ့ရကပါတိနေလေတရာမှုနော်ဖာဥကဲတခီတလူယေနော်ယေပေါ်နော်အင်ဒွာကွာတီอืมကဘလူတခီတလူယေကဲတရာမှုနော်ဖာနေဟိနေခါနေအော်တီနော်လေခိဘာဝဲဒါမင်လေဝဲဒါလဝေပူဒါဟိကာလေလနိုနီနော်အဲတရာမှုဂိုင်ဒါဝဲအိုဝဲဖဲဤလောနော်ကွာထွဲဝဲဒါတာဖဲဖဲဤအခုတာတော်နေတဲ့မာဘဘာဘဘာမာချလောပတာချာဤလောတမေပါဥပါကဘာမေကပါကူဖူပါညောဖူနော်ကဲနေဒါနေတဲ့ကြည့်ဘလူကကွာပွာလာမာချနာနော်ချေဖူနော်တဲကွာနော်တနော်
ไม่สิ
เตเตเตตาบุตาพูดมามาเจอวันเตอืม
ตาบุตาโพเลมแฮมาเจยา
อืม
วันนี้อับจาทอเจ เจตาโอตาโอ
อืม นี่
อืม
อืมเอ๊ะแต่ดูแต่ตาบ้าสาวว่าก็ตากว่ามูกะจีเออเนาะเอาไว้เตระเอซีว่าพูดมือไงเตระซีมออีหรออาคูดาดอนี่เด เนาะเอ่ออย่าที่เลยอารมณ์หมุนเนาะหรอเนาะลมหมุนเนาะหรอเดอพูดกะก็นี่เลโอหมอนี่เลยจีบ่ะเนาะแต่ไม่ได้คนนี่เหลือไว้ได้ละกาเลหรือบ้านเลจีจานี่เนาะเอออาคูดาดอนี่เดปบ้ามาเจอภาษาใจอีหรอเนาะแต่ว่าไงเด เอ่อที่มาคือปอเดไปที่เที่ยวแต่เมื่อเดเกวดาเสมอเดคือปอเนาะไม่ไม่จีเลยเอาไว้ได้ เอ่อปลามาเจอตัดกันเนี่ยไม่อยากอุติเลยอยู่เนี่ยโคเมื่อดิโคเมื่อนี่บ้านเลยมาเจอแล้วปลากาอุดิ เนาะอาคูดาเดเดช่วงนั้นเลยจีโคเมื่อนี่อยาก เลยที่มาเจอกี่เนาะปลาเลยอ่าโลบาตามาเจอสู้แม่ยานี่หรอแต่ว่าไงเดไปจิบจิบพวกกี่เนาะปลามาเจอตัดตัวมาเกนให้ลูกว่าผมมืออะกอที่ นกกว่านี่ตามเมตาที่สุปีดีก็ ในยืมมีอะไรยืมมีบางย้อมไม่รู้อยู่ไร
ยี่ จะอยู่ตุกมีเลยปะกิยา
ตะกอมีบางย้อมก็มีอยู่ฝ่า ฮะ
โกมีเลยมุเซ
แล้วมูเซมีอามียาหรอนี่
นะคะ
นาคะ นาคะ นาคะขวา
นะคะมา
อ๋อเออแต่คอมยอกันจะหรอนี่มันนาคะค่ะ
ชนิดผักกัน
ฮะ
ชนิดผักกัน
มันจะได้เลย
ชนิดผัก
ชนิด
ชื่อผักชนิดหรือเปล่า
อ๋อผักอ๋อจะนี่ว่าอ๋อตาโดเนาะตาโดตะมิวตาโดนี่เอาไว้โกได้เลยนักขะอย่าลืมตาโดเล่นนั่นที่ยังกี่บาก็มาลิเออเดี๋ยวก็พอมีได้ที่ยังกับว่าคอมยอจีบาตากว่าจ้าโอเคยะเด้อเนาะทีนี้ยะเด้อเอาไว้ได้ดีโคลจีเลยเอาไว้ปะให้ฮิลอโซดีเนาะอย่าให้เอ่อมานี่นาวิลีเนาะเดี๋ยวจีบีจีพวกมันนั่นมาลอในจีโลที่เกตีผ้านี่เด้อปะลูกตามาเจอดีอาโคตาดอนนี่เด้อเจอเถอะเนาะไม่จีโอที่คาลีก็บ้านเลยเปนี่อ่าအလိုဘဖဲဖူဒီလောနေအနေခီကနေလောလောမီပူနေနော်လိုဘလေစီကင်စီဘာအိဘာသာရှိဘာသာနော်ဒီဘာလေကွာချူဒီတဘူကဘာလောအဝဲချိုကလိုလကချကလာလေနေပန်လေတော့တူမဲလာမူခီမဲလာမူခီလေထောလတလတော့ပလာခီလကိုဝဒါကိုဘောထနဟုဘရလေနေပန်နေနဟုဘဘာနော်တတကပိုင်နော်နေလိုလေမဲတော့ပါเออဘာလေကဒါလူနေတော့လောချတလโอเคတနည်းညတော့ပကမာကတချူပါချပတာကမူတချေလောနော်အဲ့လေခေါဟီလောဘတ်လောချူပါချေနာညတဲ့ချေမလေးဆိုကွယ်ဖိချေဟီလောဘတ်လောချူပါချေနာသုနာကိုโอเคเချေလောနော်တဘလလော
W.
อืมอืม